หิวจังเลย หิวค่ะ แม่พาหนูไปกินสเต็กค่ะ มาแล้วค่ะ สเต็กก่อนเลยนะคะ Pork chop อร่อยมาก จานเบ้อเริ่มเลย ว้าย เนื้อสเต็ก สเต็กเนื้อ ของอามวย หมูผัดขิงของแม่ แม่ผัดเอง ผักรวมมิตรของหนู หมูยอทอดก็ของหนูค่ะ ของโปรดหนูนะคะ อันนี้ของแม่ แม่บอกเผ็ดไม่มาก แม่ไม่ชอบทานเผ็ดจ้า แกงส้มชะอมทอด ของทุกคนในบ้านจ้า หิวจังเลย ไปทานนอกบ้าน พ่อสั่งไข่เจียวโดนแม่ดุด้วย แม่บอกว่ากินข้าวนอกบ้าน ทำไมต้องสั่งไข่เจียว พ่อบอกว่ากันเลี่ยน แม่ดุพ่อใหญ่เลย ปีกไก่ของหนู ผัดพริกแกงหมูผักบุ้ง แม่ผัดเอง สวยน่ากินและอร่อยด้วยละ พ่อบอกว่าอร่อย แม่ก็เลยทำไข่เจียวใส่ต้นหอมญี่ปุ่นให้พ่อกิน แล้วสั่งพ่อว่า ถ้าไปทานอาหารนอกบ้านห้ามสั่งไข่เจียวเป็นอันขาด เพราะไข่เจียวหากินที่บ้านได้ ไข่เจียวแม่หน้าตาสวยกว่าที่ร้านอีก แถมอร่อยด้วย พ่อบอกว่าอาหารโปรดของพ่อคือผัดกะเพรา แม่เลยผัดจานใหญ่ให้เลย สั่งให้ยายชื่นผัดมาให้จ้า ยายชื่นนิ่มนวลเป็นคนผัดจ้า ยายชื่นใจดี แถมผัดพริกแกงปลาดุกมาให้อีกด้วย ยายชื่นนิ่มนวลน่ารัก ยายชื่นรักหนู ผัดกุนเชียงมาให้หนูกินด้วย เพราะกลัวหนูกินเผ็ดไม่ได้ เลยเอากุนเชียงมาให้หนูด้วยล่ะ นี่ก็อีกหนึ่งของโปรดในครอบครัวนะคะ ลาบปลาหมึกจ้า แล้วก็ยังมีอย่างอื่นตามมาอีกนะ เช่นน้ำตกคอหมูย่าง ของโปรดทุกคนในครอบครัวจ้า เอ็นไก่ทอดกรอบ อุ้ยกินไม่หมดแล้ว เริ่มอิ่มแล้วนะเจ้าขา ทอดมันกุ้งอีกแล้ว อดใจไม่ไหวเลยค่ะ ขออีกหน่อยแล้วกันนะ ว้าย หมูแดดเดียว หนูชอบกินค่ะ ใส่งาด้วย แม่บอกว่ามันเพื่อสุขภาพ อุ้ยปลาเผาอ่ะ พ่อบอกว่าชื่อเมี่ยงปลาเผา เลยสั่งกุ้งเผามาอีกตัวโตๆ1 กิโลเลย กินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ แม่บอกว่าไหนๆมีกุ้งแล้วสั่งหอยหวานเผามาด้วย เห็นไหมคะตัวโตโต แค่200กว่าบาทเอง ไม่ใช่พันกว่าบาทที่เป็นข่าวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะที่เชียงรายนะจ๊ะ มาทานด้วยกันไหมคะ และยังมีอาหารอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆเยอะแยะไปหมดเลย อ้วนแน่ๆเลยล่ะเรา ว้าว som tum ไทยใส่ปู ตบด้วยขนมหวานขนมถ้วย ว้าย ทุเรียนของโปรดคุณแม่ ผลไม้ มีแตงโมด้วย แม่บอกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะเจ้าค่ะ แล้วคุณแม่ยังบอกว่า ขอให้เพื่อนๆคุณแม่มีความสุขมากๆนะเจ้าค่ะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาจ้า แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าจ้า จากคุณแม่ค่ะ คุณแม่ชื่อเจ๊เกียวชาแนลรักเที่ยวนะเจ้าค่ะ